สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ สนุกไหมคะน้องๆกับทุกๆวันที่พี่อุ๊นะคะ มาวาดรูปแพนเค้กตัวการ์ตูนให้ดูนะคะ แพนเค้กของเรานะคะวาดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะไปแบ่งปันรับประทานกันนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่หรือกับเพื่อนๆของน้องๆนะคะ แพนเค้กมีประโยชน์นะคะ ใส่นมใส่ไข่ด้วยนะคะ ทานเป็นของว่างหรืออาหารเช้านะคะ ได้สบายๆเลยนะคะ และวันนี้ค่ะน้องคนไหนนะคะ จะวาดรูปตัวการ์ตูนแพนเค้กนะคะ ไปด้วยกันกับพี่อุ๊นะคะ เรามา checklist อุปกรณ์กันค่ะ เตรียมพร้อมหรือยังเอ่ย เตาแพนเค้กมีหรือยังจ๊ะ แล้วก็พายางซิลิโคนค่ะสำหรับใช้กลับด้านแพนเค้กของเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ แป้งแพนเค้กค่ะ ที่ผสมสำเร็จรูปผสมสีเรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะใช้งานนะคะ แบบตัวการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ และจานน่ารักน่ารักนะคะ ที่วาดเสร็จแล้วเราจะใส่ชิ้นงานกันนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ปลอกแขนค่ะ ป้องกันความร้อนหรือเสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ เวลาที่น้องๆวาดชิ้นงานหลายชิ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าแขนของเราจะร้อนนะคะ ใครเตรียมเสร็จแล้วนะคะ ไปวาดแพนเค้กตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักกันกับพี่อุ๊กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊นะคะก็จะวาดตัวการ์ตูนอีกหนึ่งตัวนะคะในคอลเลกชันของ sanrio นะคะ ให้น้องๆดูนะคะ ตัวการ์ตูนตัวนี้ค่ะชื่อว่าคุโรมินะคะ พี่อุ๊เองเนี่ยก็เพิ่งรู้นะคะว่าคุโรมิเนี่ยเป็นกระต่ายสีขาวนะคะ เพราะว่าเขาสวมหมวกสีดำเป็นมีหัวกะโหลกอยู่บนหัวสีชมพูเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็มีหางสีดำด้วยนะคะ พี่อุ๊ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นกระต่ายนะคะเขาเป็นกระต่ายสีขาวซึ่งแบบว่าเป็นหนึ่งตัวการ์ตูนที่เป็นคู่ปรับนะคะของ My Melody นะคะ ด้วยความเขาเรียกว่าด้วยความที่เขามีความน้อยใจหรือว่ามีความอิจฉาเล็กน้อยว่า My Melody เนี่ยน่ารักกว่าเขานะคะ เขาก็เลยเป็นเหมือนหนึ่งการ์ตูนตัวร้ายนะคะ แต่จริงๆแล้วพี่อุ๊ก็มองว่าคุโรมิก็เป็นหนึ่งตัวการ์ตูนที่ค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วก็บอกว่าคุโรมิเนี่ยจริงๆแล้วชอบเขียนไดอารี่นะคะ แล้วก็ชอบเรื่องสั้นโรแมนติกนะคะ สีโปรดของเขาก็คือสีดำแล้วก็สีชมพูนะคะ และอาหารจานโปรดของคุโรมินะคะ ก็คือหอมแดงแล้วก็เนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ แล้วคุโรมิเนี่ยก็เป็นหัวหน้าแก๊ง biker นะคะ ที่รู้จักกันในชื่อคุโรมินะคะ แล้วก็มีสมาชิกที่เป็นเพื่อนก็คือมีแมวสีม่วงนะคะ มีสุนัขสีส้ม มีจิ้งจอกสีขาว แล้วก็มีหนูสีเทาขาวนะคะ ซึ่งเขาทั้งหมดเนี่ยก็ทำตัวเป็น biker แล้วก็ ขับขี่รถไปรอบๆนะคะ เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับ ทุกคนนะคะ เหมือนทำตัวเหมือนแบบตัวเองเป็นยากุซ่านะคะ แต่จริงๆแล้วพี่อุ๊ก็มองว่า ตัวการ์ตูนอ่ะมันก็มีความน่ารักในตัวเองนะคะ ซึ่งน้องๆก็ อาจจะรู้จักนะคะคุโรมิเนี่ยมากกว่าพี่อุ๊ก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะคุโรมิของพี่อุ๊นะคะก็วาดร่างด้วยแป้งแพนเค้กสีดำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ระบายสีนะคะด้วยแป้งแพนเค้กนะคะที่ผสมสีดำนะคะ เป็นช่วงหัวของเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือนหมวกกันน็อกอะค่ะที่ใส่สีดำนะคะ แล้วก็ตัวของคุโรมิเนี่ยก็เป็นตัวสีขาวนะคะ ก็พี่อุ๊ก็กำลัง ลงแป้งแพนเค้กนะคะที่ผสมสีขาวนะคะ ลงไปบนตัวของคุโรมินะคะ เวลาที่น้องๆนะคะวาดแพนเค้กนะคะ ก็ ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าแป้งแพนเค้กเนี่ย เขาก็มีความเหลวนะคะ แต่ว่าด้วยสูตรที่พี่อุ๊เนี่ยผสมนะคะ จนรู้แล้วว่าตอนนี้เราใช้สัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยที่จะทำให้แป้งแพนเค้กเนี่ยคงตัวแล้วก็ไม่ไหลเละเทะนะคะ ซึ่งอันนี้ก็พี่อุ๊ก็แนะนำได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะ แล้วก็ด้วยแป้งแพนเค้กที่พี่อุ๊ใช้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักยี่ห้อนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่อุ๊เองตอนแรกก็ไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ใช้ยี่ห้อที่ทุกคนส่วนมากจะรู้จักกันนั่นแหละ แต่ว่ายอมรับว่ามันค่อนข้างจะวาดยาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะข้นมาก แล้วก็บีบไม่ออกหนืดนั่นเองนะคะ แต่ว่าพอใช้แป้งแพนเค้กยี่ห้อนี้แล้วพี่อุ๊เนี่ย ก็ได้ทดลองทำซ้ำหลายๆครั้งจนรู้ว่าอ๋อมันต้องใช้สัดส่วนเท่านี้นะคะ ก็เหมือนอย่างที่พี่อุ๊เคยพูดไว้ในทุกๆคลิปนะคะ ว่าทุกๆอย่างนะคะ ถ้าน้องๆได้ฝึกทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความชำนาญ แล้วก็น้องๆก็จะเก่งนะคะ ถ้าเกิดน้องๆอยากวาดแพนเค้กนะคะ ก็ต้องฝึกทำบ่อยๆค่ะ ก็จะชำนาญเหมือนพี่อุ๊เช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าคุโรมิของพี่อุ๊นะคะ เมื่อกลับด้านมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะตอนนี้แป้งสุกเรียบร้อยแล้ว น่ารักใช้ได้เลยนะคะ คุโรมิของพี่อุ๊นะคะ กลิ่นหอมมากๆด้วยนะคะ บอกเลยว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่เคยจะอดใจได้สักครั้งนะคะ ไปรับประทานนะคะ คุโรมิแพนเค้กด้วยกันเลยค่ะ ค่ะสนุกไหมคะสำหรับกิจกรรมนะคะวาดแพนเค้กการ์ตูนนะคะที่พี่อุ๊นะคะมาวาดให้น้องๆดูทุกวันนะคะการวาดแพนเค้กการ์ตูนนะคะเป็นประโยชน์กับพัฒนาการของน้องๆมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าน้องๆนะคะจะได้ฝึกนะคะการคิดการตัดสินใจนะคะการเลือกสีนะคะที่จะมาลงตัวการ์ตูนนะคะแล้วก็การจินตนาการนะคะว่าเราต้องการจะวาดตัวการ์ตูนตัวไหนนะคะและที่สำคัญนะคะก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะก็คือกล้ามเนื้อในส่วนของมือด้วยนะคะที่จะเป็นประโยชน์สำหรับพัฒนาการของน้องๆด้วยนะคะส่วนเรื่องจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับวัยเด็กสำหรับการเจริญเติบโตด้วยนะคะถ้าเกิดน้องๆนะคะวาดแพนเค้กการ์ตูนเสร็จแล้วนะคะก็อวดคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วก็ไปแบ่งปันกันรับประทานกับเพื่อนๆนะคะหรือสำหรับครอบครัวไหนที่คุณพ่อคุณแม่นะคะทำกิจกรรมวาดแพนเค้กการ์ตูนด้วยกันกับน้องๆนะคะก็ขอให้รับประทานด้วยกันอย่าง enjoy มีความสุขนะคะและยังไงนะคะพี่อุ๊ก็ฝากนะคะช่วยกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะติดตามช่องวาดรูปง่ายๆนะคะสไตล์พี่อุ๊ด้วยนะคะและนะคะอย่าลืมนะคะ add ไลน์แอดของพี่อุ๊ด้วยนะคะเพื่อที่จะรับนะคะ step พื้นฐานนะคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มวาดรูปนะคะแพนเค้กการ์ตูนนะคะแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงจะเตรียมตัวยังไงและมันดียังไงกับลูกๆของเรานะคะ add ไลน์แอดได้เลยค่ะพี่อุ๊นะคะมี step พื้นฐานเหล่านี้นะคะแจกฟรีค่ะโหลดไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะยังไงวันนี้พี่อุ๊นะคะลาไปก่อนนะคะแล้วพบกับพี่อุ๊ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย